แต่ที่ต้องไปเคลียร์ก็คือว่าไอ้พวกที่ตัดที่พี่โอพูดอะคือที่พวกจ่ายหนี้เพราะเวลาเขาหักหนี้เขาหักรายเดือน
อืม ใช่ ใช่
แต่ถ้าแบบต้องทำให้เขาหักแบบ2
<laughs>
ครั้งไหม
เออ
โอ้นี่มันยุ่งยากนะเพราะถ้า
ใช่ใช่
หักรายเดือนปั๊บเหมือนเดิมเนี่ย ก้อนที่2ซึ่งเหลือครึ่งเนี่ยบางทีอาจจะไม่พอชำระหนี้
อืม ใช่
มันไม่แมทกันเพราะมัน
มันไม่แมทกัน
ปัญหามันน่าจะอยู่ที่การชำระหนี้ที่องค์กรอื่นๆนะรวมไปถึงภาคเอกชนด้วยนะแบงก์ธนาคารเวลาตัดเงินเดือนหนี้เนี่ยเขาตัดรายเดือนนะไม่จัด2
ใช่ ใช่ ใช่
ครั้งนะ
ผมพาคุณผู้ชมมาดูว่าปกติเวลาเขาเล่นกับเงินนะเขาเล่นยังไง เงิน100 บาทวันนี้ ถ้าเอาเงิน100 บาทไปซื้อสินค้า เงิน100 บาทจากผมไป100 บาทอีกหนึ่งคนจาก100 บาทอีกคนไป1 บาท100 บาทอีกคนสมมติมันวิ่ง5 รอบก็เท่ากับ500 ทันทีนะแต่เงินนั้นถ้าคุณจ่ายเป็นรายเดือนรอถึงสิ้นเดือนมันจะเท่ากับ100
อืม
บาทจากผม
อ่า
แล้วรออีก1 เดือนถึงจะหมุน
ครับ
ประเด็นสำคัญที่สุดที่เขาคิดวิธีการนี้ก็คือคิดในเชิงของการเล่นกับเงิน
อืม
และทำให้เงินนั้นออกไปจากมือของผู้คนออกไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าเพื่ออะไรทุกคราวที่คุณซื้อ
ครับ
แวต 7%
อืม
เห็นไหมฮะถ้าคุณตัดสินใจเร็วขึ้นแสดงว่าภาษีเนี่ยมันจะเข้ามาเร็วขึ้น
ผมว่านะทางออกนี้ไม่ยากหรอกฮะก็คืออยากให้โฟกัสมาตรการอื่นด้วยเดี๋ยวจะโฟกัสมาตรการนี้
อ่า
ไม่ยากเลยหนึ่งนะก็เห็นด้วยนะก็คือไปถามเลย
เออ
ถามข้าราชการและลูกจ้างประจำมีอยู่ 1,700,000 คนเนี่ย
อืม
ใช้แบบเหมือนสุ่มตัวอย่างฮะไปสำรวจดูที่ว่าความต้องการเขาเนี่ยต้องการงวดเดียวหรือว่า2 งวด
ถ้ามันมีปัญหามาก ทำเป็น sandbox ก็ได้ เอากลุ่มข้าราชการที่เป็นประเภทนี้เอาเนี้ยใช้แบบนี้ข้าราชการไหนตอนนี้ครูเขาบอกเขาไม่ต้องการก็ใช้รูปแบบเดิม ลองดูไอ้นี่ผลสัมฤทธิ์เดี๋ยวผลสัมฤทธิ์มันจะบอกคนเองแต่ที่ Talk of the Town และเถียงกันไม่อยู่เรื่องนี้นะ
แต่นี่โดน เออ
มันก็เป็นกลับกลายเป็นเรื่องเถียงเรื่องมาตรการที่ กระตุ้นการใช้จ่าย
อืม
ผ่านมาตรการวิธีการก็คือปรับวิธีการจ่ายหมวดเงินเดือนให้ข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานทั้งหมดเริ่มปีหน้า จะจ่ายงวดเดือนหนึ่งเนี่ยเดิมเนี่ยเดือนละครั้งเงินเดือนอ่ะรอบนี้จะแบ่งเป็น2
เริ่ม
ครั้ง
ครับ
หลายคนบอกว่ามาตรการเนี้ยเกาไม่ถูกที่คัน
อืม
แต่หลายคนมองว่าวิธีการแบบนี้คือวิธีการปั๊มเงินและทำให้เงินมันหมุน
ครับ
เพราะเวลาที่พี่วีมีเงินเนี่ยพี่วีเป็นคนที่ใจเร็ว
อืม
มีเงินปุ๊บพี่วีใช้จ่ายเลยพอใช้จ่ายมันหมุน รอบมันหมุนกับการที่พี่วีรออีก30 วันแล้วจะได้เงิน
ครับ
อันนี้เป็นวิธีที่เขาเถียงกันอยู่ตอนนี้
ต้องบอกว่าเรื่องของการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำซึ่งมีอยู่ 1.7 ล้านล้านคนเนี่ยนะ
อืม ใช่ใช่
1,770,000 คนนี่นะข้าราชการและก็ลูกจ้างประจำนะฮะตรงนี้
อืม
ไม่เคยทำมาก่อนนะในระบบ
อืม
เงินเดือนข้าราชการไม่เคยมีมาก่อน และก็อีกอย่างที่ต้องเข้าใจกันก่อนคือไอ้นี้ไม่ใช่มติครม.ไอ้นี้ก็เรียกว่าข้อสั่งการ
อ่า อืม
นายกซึ่งเป็นวิธีการเขาบอกว่า top down ก็คือ เหมือนกับพวก CEO อะวิธีบริหารประเทศบริหารแบบ
อืม
CEO ก็คือว่าพอ CEO ประชุมปั๊บเขาจะสั่งเลย
อืม
ลองไปดูเรื่องนี้ดิ
อืม
จัดการเรื่องนั้นดิ
อืม
ไปดูมาผลมายังไงให้กลับมารายงาน
อืม
จะไม่เหมือนกับหลายๆรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีที่แบบเขาชงเรื่องมาก่อนเสร็จสำเร็จขอคอมเมนต์จากหน่วยงานต่างๆเสร็จแล้วเสนอเข้าครม.
อืม อืม
ขอมติไอ้นั้นคนละเรื่อง
นี่มันบอกเราเรื่องหนึ่ง
คือ
มันบอกเราเรื่องหนึ่งว่าวิธีการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย
นี่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนจากรัฐราชการในรูปแบบที่มีฟอร์มแนวทางแนวปฏิบัติมาเป็นการทำงานในลักษณะของการ decision making จากนายกรัฐมนตรีของประเทศ
คือระบบการจ่าย2งวดเนี่ยผมว่าเขาทำระบบได้อาจจะเพิ่มต้นทุนเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องอะไรแล้วแต่เนี่ยแต่ที่ต้องไปเคลียร์ก็คือว่าไอ้พวกที่ตัดที่พี่โอพูดอะคือที่พวกจ่ายหนี้เพราะเวลาเขาหักหนี้เขาหักรายเดือน
อืม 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 ใช่ ใช่
แต่ถ้าแบบต้องทำให้เขาหักแบบ2ครั้งไหม
เออ
โหนี่มันยุ่งยากนะเพราะถ้า
ใช่ใช่
หักรายเดือนปั๊บเหมือนเดิมเนี่ย ก้อนที่2ซึ่งเหลือครึ่งเนี่ยบางทีอาจจะไม่พอชำระหนี้
อืม ใช่
มันไม่แมทกันเพราะมัน
มันไม่แมทกัน
ปัญหามันน่าจะอยู่ที่การชำระหนี้ที่องค์กรอื่นๆนะรวมไปถึงภาคเอกชนด้วยนะแบงก์ธนาคารเวลาตัดเงินเดือนหนี้เนี่ยเขาตัดรายเดือนนะไม่จัด2ครั้งนะ
ใช่ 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 ก็แล้วแต่มันอยู่ที่การบริหารจัดการแต่ว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดนะ ผมพาคุณผู้ชมมาดูว่าปกติเวลาเขาเล่นกับเงินนะเขาเล่นยังไง เงิน100 บาทวันนี้ ถ้าเอาเงิน100 บาทไปซื้อสินค้า เงิน100 บาทจากผมไป100 บาทอีกหนึ่งคนจาก100 บาทอีกคนไป1 บาท100 บาทอีกคนสมมติมันวิ่ง5 รอบก็เท่ากับ500 ทันทีนะแต่เงินนั้นถ้าคุณจ่ายเป็นรายเดือนรอถึงสิ้นเดือนมันจะเท่ากับ100
อืม
บาทจากผม
อ่า
แล้วรออีก1 เดือนถึงจะหมุน
ครับ
ประเด็นสำคัญที่สุดที่เขาคิดวิธีการนี้ก็คือคิดในเชิงของการเล่นกับเงิน
อืม
และทำให้เงินนั้นออกไปจากมือของผู้คนออกไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าเพื่ออะไรทุกคราวที่คุณซื้อ
ครับ
แวต 7%
อืม
เห็นไหมฮะถ้าคุณตัดสินใจเร็วขึ้นแสดงว่าภาษีเนี่ยมันจะเข้ามาเร็วขึ้น
ครับ
หมุนเร็วขึ้นแล้วก็รายรับจากการบริหารจัดการเงินสดน่ะ มันเร็วขึ้น มันมีข้อทักท้วงจากหน่วยจัดเก็บรายได้และรัฐวิสาหกิจที่ส่งคืน
อ่า
เขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ วิธีสำคัญที่สุดเดิมกระแสเงินสดมันจะทบกันรอบวันที่ 15แต่รอบนี้พอกระแสเงินสดเนี่ยมันต้องบริหารกระแสเงินสดให้ครบ
ถูก
วันที่15วันที่30เพื่อรองรับการจ่ายเงินเดือนให้ได้
วันเป้าหมายของตรงนี้น่าจะมีอยู่2เรื่อง
อืม
เรื่องแรกเนี่ยช่วยบริหารกระแสเงินสดให้ข้าราชการ
อืมใช่
เพราะถ้าคิดแบบง่ายๆนะถ้าอยู่ถึงสิ้นเดือนระหว่างทางเนี่ยเกิดไม่มีสภาพคล่องเนี่ยกระแสเงินสดไม่ดีเนี่ยข้าราชการทำหน้าที่อะไรไหมก็คือกู้
อ่า
ก็ก่อนนี่อันที่สองคือ
ใช่
50,000 ล้านเนี่ย 50,000 ล้านเนี่ย เป็นเม็ดเงินที่สามารถคิดในเชิง กุศโลบาย
ใช่ใช่
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างที่พี่โอพูดถึงนั่นแหละมันกลไกต่างๆตัวทวีคูณ
ใช่
multiplier เนี่ยแทนที่จะรอถึงสิ้นเดือนเนี่ยเอา 25,000 เนี่ยมาหมุนก่อนไหม
อืม ใช
แล้วก็
่
เงินถ้าแบบนี้ ใส่ในมือข้าราชการมืออะไรแล้วแต่เนี่ยโอกาสที่จะจ่ายเลยเนี่ยมี
สูง
แต่ถ้า ให้กับมหาเศรษฐีอย่างคุณบากบั่นเนี่ยเขาจะออมไม่จ่าย
ถูกผม
multiplier ไม่เกิด
คนโบราณก็บอกว่า
โบราณ
รายรับเมื่อรับมาแล้วเนี่ยอย่าให้เท่ากับรายจ่ายรายรับเก็บไว้เมื่อไหร่หักไว้ส่วนหนึ่งไว้ออมท่อนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งถึงเอาไว้ใช้จ่ายแต่พี่วีเนี่ยไม่ได้เลยได้ซองมาเมื่อไหร่จะเปิดซองปุ๊บซื้อทันทีเลย
เพราะอะไร ไม่มีเขาไม่มีซองแล้วไอ้นั้นสมัยคุณเพิ่งทำข่าวใหม่ๆเขาแจกซอง
เอาเหรอ
จะมีซองขาว
นี่ผมอะตอนอยู่มติชนนะ สมัยโน้นอะ
ครับ
33 34เงินเดือน2 รอบเหมือนกัน
เอาสองรอบเนชั่น
ทุกวันที่15กันแล้วทุกวันที่30
เนชั่นเคยจ่ายสองรอบผมทัน เดือนสองครั้งตอนนั้นจริงๆเน้ชั่นมาก่อนการนะ
โอ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องนี้มันดีเบตกันเยอะเนี่ย
เขาว่าองค์กรระดับโลกเนี่ยก็
อะไร World Bank
2 รอบเหมือนกัน
โอ้ย World Bank สองรอบ
ก็แสดงว่าระบบนี้ไม่ใช่เป็นระบบที่ล้าสมัย
ไม่แต่ปัญหาคือมันระบบมันทำได้แต่ต้องปัญหาตรงนี้ติดเรื่องของการจัดการเรื่องหนี้ทำยังไงสหกรณ์ออมทรัพย์แบงก์ต่างๆ
<laughs>
เขายอมตัดหนี้สองครั้งเนี่ยตรงนี้ทำตรงนี้ปัญหาไงนะ
ก็นายกบอกแล้วว่าให้ไปศึกษามาสั่งการให้ดำเนินการแก้ไขแล้วทุกคนก็เห็นพ้อง
ครับ ผมว่านะทางออกนี้ไม่ยากหรอกฮะก็คืออยากให้โฟกัสมาตรการอื่นด้วยเดี๋ยวจะโฟกัสมาตรการนี้ ไม่ยากเลยหนึ่งนะก็เห็นด้วยนะก็คือไปถามเลย ถามข้าราชการและลูกจ้างประจำมีอยู่1,700,000 คนเนี่ย
อืม
ใช้แบบเหมือนสุ่มตัวอย่างฮะไปสำรวจดูที่ว่าความต้องการเขาเนี่ยต้องการงวดเดียวหรือว่าสองงวด ไปถามเขาหน่อยถามเขาหน่อยเพราะส่วนใหญ่เขาบอกข้าราชการที่เป็นหนี้ที่คนมาค้านเนี่ย
อ่า
ข้าราชการเป็นหนี้นะก็ไปถามไม่เห็นยากเลยแล้วง่ายด้วยไม่มีต้นทุนด้วยก็แค่
เออ
survey กลับมาแล้วก็ดูมันสำรวจแล้วก็ว่ากันไปถ้าสุดท้ายคนส่วนใหญ่ข้าราชการส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องการก็ต้องตามนั้นและคนอื่นไม่ต้องไปยุ่งกันนะคือคนอื่นที่ไม่ใช่ข้าราชการลูกจ้างประจำปล่อยเข้าไป
พี่ นี่ถ้ามันมีปัญหามากนะ
อย่าไปยุ่งเข้าไป อย่าไปคิดแทนเขา
<coughs> ถ้ามันมีปัญหามาก ทำเป็น sandbox ก็ได้ เอากลุ่มข้าราชการที่เป็นประเภทนี้เอาเนี้ยใช้แบบนี้ข้าราชการไหนตอนนี้ครูเขาบอกเขาไม่ต้องการก็ใช้รูปแบบเดิม ลองดูไอ้นี่ผลสัมฤทธิ์เดี๋ยวผลสัมฤทธิ์มันจะบอกคนเอง
ใช่ใช่ก็ทำได้หมดนะแต่อย่างน้อยก็คือก็พยายามที่จะหาคำตอบแก้โจทย์ต่างๆโจทย์เรื่องของ กระแสเงินสดที่มีปัญหาพวกราชการนำไปสู่เรื่องของการหนี้โจทย์เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งตรงนี้เอาทุกเม็ดเอาทุกทาง
อืม ครับ ประเด็นใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง ต้องบอกว่าสุดๆที่สุดเลย ถ้าเรามองชุดนโยบายเราก็จะแบบอะไรโดนอะไรไม่โดนแต่มาดูนี่นะมีข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในการประชุมคณะรัฐมนตรี สั่งการ3เรื่อง
ครับ
1 ไปดูซิว่ามีคณะกรรมการอะไรอยู่บ้างที่มีผลบังคับใช้จากเดิม ที่จำเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นและให้ส่งรายงานมาถึงเหตุจำเป็นด้วย นะครับอันนี้เรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องต่อมาพี่วีคำสั่งคสช.ที่มีผลบังคับใช้
ไอ้นี้พูดถึงกันเยอะมาตรา 44 ใช่ไหมหรือว่าแล้วแต่คำสั่งคสช.เพราะตลอดตั้งแต่ปี 57 พฤษภา 57 จนถึงปี 62 เนี่ย
ครับ
คำสั่งคสช.มีถูกตั้งคำถามมากว่าหลายเรื่องเนี่ยควรที่จะทบทวนซึ่งไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยหรือว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ยนะหลายๆพรรคตอนนั้นก็เสนอเหมือนกันนะ
เขาเสนอ
คือคนที่ไม่เอาลุงบอกว่านอกจากไม่เอาลุงแล้วเนี่ยไปดูข้อกฎหมายที่ลุงบอก
ไม่เอามรดก
มรดกของคสช.มาตรา 44 คือมรดกคสช.ไปดูที่อะไรเลยอันนี้ดีอันนี้ผมเห็นด้วย
สั่งไปถึงขนาดบอกว่าคุณต้องรายงานนะถ้าคุณไม่รายงาน ให้ทราบภายในรอบตามที่กำหนดเนี่ยไอ้คำสั่งเหล่านั้นถือว่ายกเลิก
ครับ
นี่เด็ดขาดมาก
อ่ะอันที่สอง
อั นที่สองคือคำสั่งคสช.อันที่สามสุดๆมากเลย
เรื่องอะไร
นายกรัฐมนตรีสั่งการไปเลยบอกว่าต่อไปนี้ระเบียบปฏิบัติใดก็แล้วแต่ นะครับที่ออกมาแล้วเป็นขีดจำกัดในการทำธุรกิจหรือว่าเป็นขีดจำกัดในการทำงานเนี่ย
ก็คือกฎหมายคีโยตินใช่ไหม
ใช่
ซึ่งมีอยู่ 1,400 ฉบับ
คืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าหากว่า ไม่มีข้อห้ามทำได้หมดครับระเบียบข้อบังคับที่กดทับและทำให้ปิดกั้นโอกาสในการทำธุรกิจหรือว่าแนวคิดที่สร้างสรรค์เนี่ยพี่วี ดร.เปี่ยมสุภวุฒิสายเชื้อเนี่ย เคยพูดเคยอธิบายบอกว่าระเบียบที่กดทับทำให้ GDP ของเราเนี่ยไม่โต
ครับ
GDP เรา 16-17 ล้านแค่นี้แต่ถ้าปลดล็อกตรงนี้นะ ทำไปก่อนอะไรที่มันสามารถทำได้ทำไปเลยถ้าไม่มีกฎหมายห้ามเนี่ยมันจะทำให้ขนาดเศรษฐกิจและ GDP ของเรามันโตได้ 10-15% เจ้า
นี่เหลือเชื่อนะคือคิดในมุมของเศรษฐศาสตร์นะ แค่ปรับกฎระเบียบเรื่องข้อกฎหมายหรือว่ากฎหมายกิโยตินเนี่ย
ครับ
1,400 ฉบับเนี่ยไปเคลียร์ตรงนี้ทำให้เศรษฐกิจมัน GDP มันฟื้นขึ้นเลยเหรอ
โดยอัตโนมัติครับ
โอ้โหนี่แบบอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดนะ
คือบ้านเราเนี่ยเราต้องยอมรับกันอยู่เรื่องหนึ่งว่าระบบราชการเนี่ย bureaucracy เนี่ยมันกดทับการทำธุรกิจและข้อห้าม ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ภายใต้การทำได้ไม่ได้โดยกฎหมายบางเรื่องกฎหมายไม่ได้ระบุว่าห้ามแต่เจ้าหน้าที่ใช้ดุลยพินิจห้ามทำเพราะอำนาจอยู่ที่ตัวเอง คำสั่งอะไรต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจอะเลิกให้หมด
ครับ
นี่เป็นการสั่งการในที่ประชุมนายกนิดเศรษฐาทวีสินเพื่อนพี่วีเนี่ยบอกเลย
ครับ
บอกว่านี่คือมิติใหม่ในการบริหารจัดการภาครัฐในรัฐบาลนี้
ไอ้นี่ใช่